สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮะ Siam Variety นะครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องป๋ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับแดดร่มลมตกนะครับ ในขณะที่โอ๊ตอัดคลิปนี้อยู่ที่เวลา 5 โมงครึ่งนะครับ ประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลงนะครับ ที่เห็นเป็นดวงอาทิตย์ตรงนั้นก็คือ ดอยสุเทพเป็นสีนั่นเองนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าฝนตกแบบน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ เพราะว่ามันมืดนะครับ แล้วก็ฝนตกค่อนข้างหนักในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วพอฟ้าหลังฝนนะครับ ก็สวยงามเสมอนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็น EP ท้ายสุดนะครับ ที่โอ๊ตจะปลูกต้นไม้ เพราะว่าโอ๊ตต้องโอ๊ตรับงานนะครับ มีออเดอร์ตัดกระโปรงนะครับ สีฟ้านะครับ ซึ่งตรงที่โอ๊ตยืนอยู่ระเบียง ตรงนี้นะคะเป็นระเบียงของห้องนอนเล็กๆนะครับ คือมันแคบมันค่อนข้างแคบนะครับ ก็เลยอาจจะไม่สะดวกในการปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ ก็เลยต้องใช้กระถางนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราชื่นชอบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะเป็นกระบองเพชรนะครับ ซึ่งเลี้ยงง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ซึ่งตรงในส่วนของตรงนี้นะครับ มันจะโดนแดดเต็มๆในช่วงประมาณตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับโอก็เลยมีร่มนี้นะครับ3ชั้นนะครับ คือกระบองเพชรจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบคอนเทนต์ใหญ่โตนะครับ เป็นคอนเทนต์เล็กๆเนาะที่จัดสวนเผื่อพี่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายนะครับ อยากจะนะครับทำหางานอดิเรกทำนะครับ ก็อาจจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการนะครับปลูกต้นไม้ได้นะครับโอ๊ตเชื่อว่ามันก็จะเป็นธรรมชาติบำบัดได้นะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าโอ๊ตปลูกอันนี้เป็น EP สุดท้าย EP ล่าสุดท้ายของช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีต้นไม้อะไรใหม่ๆ ก็คอยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ คืออันนี้ก็ครับก็เป็นกระบองเพชรที่ปลูกนะครับ เรามาเช็คดูว่ามันจะมีส่วนที่ตายและรอดบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวถ้าโอ๊ตนะครับโอ๊ตวางแผนไว้ว่านะครับจะใส่หินนะครับ ลงไปบนต้นกระถางแต่ละกระถางนะครับ ซึ่งโอ๊ตมีดอกกุหลาบนะครับ ปรากฏว่าวันก่อน EP ก่อนหน้านั้น ดอกกุหลาบมันเหี่ยวเฉานะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนที่โอ๊ตซื้อมานะครับ แล้วมันมี มันมีในส่วนของแกลบหรือว่า มาเปลือกข้าวนะครับ เปลือกข้าวเท่านั้นมันไม่มีดินนะครับโอ๊ตไม่ชอบโอ๊ตก็เลยใช้ดินนะครับ ดินใหม่ทั้งหมด นะครับ รากมันอาจจะไม่คุ้นชินกับดินใหม่ของโอ๊ตนะครับ มันก็เลยเหี่ยวเฉา ดอกตายหมดเลยนะครับEP นี้เดี๋ยวโอ๊ตจะตัดนะครับ ตัดดอกนะครับ ดอกที่มันเหี่ยวเฉานี้ออกเพื่อที่จะให้มัน ออก กิ่งใหม่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าในส่วนของเราก็ตัดดอก ออกหมดเลยนะครับ เพราะมันเหี่ยวทุกดอก แต่ว่าโอสังเกตแล้วนะครับ ว่าลำต้นมันยัง มันฟื้นคืนชีพแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าดอกไม้มันเหี่ยวนะครับ เราก็สามารถชอบปลูกดอกกุหลาบนะครับ เคยปลูกไว้แล้วมันสามารถออกดอกที่เราสามารถไปเสียบแจกันได้นะครับ แล้วโอ๊ตก็วันนี้นะครับ วันก่อนหน้านั้นนะครับ โอ๊ตได้ไปซื้อหินมานะครับ ก็จะมีหินประมาณ4แบบนะครับ ถุงละไม่แพงนะครับ ไปซื้อหินที่ร้านขายปลาด้วยนะครับ เพราะร้านขายปลาเขาก็จะแบบมี ตู้ปลานะครับ ใช้หินในการตกแต่งนะครับ ก็จะได้หินเป็น ถุงใหญ่ๆนะครับ เป็นกระสอบเลยนะครับ อันนี้นะครับส่วนสต็อกของหิน เหล่านี้นะครับโอจะเก็บไว้หลังบ้านฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมสวนในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กๆนะครับ ก็จะมีประมาณ3ขนาดและขนาดเล็กกว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คือก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โอ๊ตมีอยู่อันนึงนะครับ ซึ่งชอบมากนะครับ มันจะเป็นโอ่งมังกรเล็กๆนะครับ ซึ่งตอนโอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับ ก็จะมีโอ่งมังกรนะครับ จากต่างจังหวัดนะครับ น่าจะเป็นอ่างทองหรือว่าภาคกลางนะครับ ก็จะมาขายโอ่งนะครับ ซึ่งสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็ชอบว่า ชอบหลอกเราว่าระวังเขาจะเอาเด็กจับเด็กไปยัดใส่ในโอ่งนะ ถ้าดื้อแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโอ่งมังกรเล็กๆนะครับ ซึ่งตัวนี้โอ๊ต ตอนแรกเอาไว้เก็บเหรียญเก็บเงินนะครับ แต่ว่า โอคิดว่าถ้าเอามาใส่น้ำมีประโยชน์มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็โอ้โห เป็นง่ายมากนะครับติดง่ายมากแล้วก็โอ้โห แผ่กระจายนะครับ ต้นนี้ควรปลูกนะครับ ถ้าสมมุติว่า ชอบ ความแบบให้มันแบบดูแลง่ายแล้วก็โตไวนะครับ มันเป็นคล้ายๆกับไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ ถ้าเราจะรดน้ำต้นไม้ในวันทุกวันนะครับ ก็สามารถมาใส่ในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีโอ่งขายนะครับ วันก่อนที่ใน EP ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่โอ๊ตถาม โอ้ หลายพันนะครับ 2-3 พันนะครับ อันใหญ่ๆ มีกระบองเพชรอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ตายนะครับ เน่านะครับ เน่าเสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดนะครับ คิดแล้วก็เดี๋ยวลองชำอีกรอบหนึ่งว่ามันจะติดหรือเปล่า ถ้าเน่าแบบนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะเอาหินนะครับ ใส่ทุกกระถางเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วโอเคครับ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปอยู่ฝั่งทิศตะวันออก อันนี้คือทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นมันจะมืดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ อ้อ มีต้นกระบองเพชรต้นหนึ่งนะครับ ที่โอ๊ตเอามาจากที่ร้านนะครับ มันจะมีกระถางนะครับ ด้วยจากลำต้นมันสูงนะครับ สูงมากๆนะครับ เราเดี๋ยวจะตัดนะครับ มันออกนะครับ ตัดให้มันเหลือนิดเดียว แล้วก็ปลูกต้นนี้แซมนะครับ เพราะว่ากระถางมันแตกนะครับ แต่ก็ไม่อยากทิ้งนะครับ อันนี้แม่โอ๊ตอุตส่าห์ซื้อให้จากลำปางนะครับ ก็เลยนะครับ จะเก็บแม้ว่ากระถางมันจะแตกนะครับ แล้วก็ใช้ต้นไม้นี้นะครับ ปลูกแซมๆให้มันเต็มนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดจากต้นแม่ของมันมาแซมนะครับ นี่ก็นะครับ เพราะว่ามันสูงเกินนะครับ ตัด โอเค พระอาทิตย์นะครับ วันนี้สวยมากนะครับ พระอาทิตย์ตกดินวิวดีนะครับ วิวสวยมากนะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ แลดูเหมือนท้องฟ้าสวยๆที่อยู่ฝั่งกระนู้นนะครับ มันดูเหมือนพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะคะ โอ๊ตก็จะมีต้นไม้ แต่ด้วยตอนนี้นะครับ มันก็จะมืดมืดลงแล้วนะครับ ด้านหลังในกล้องอะมันปรับแสงให้นะครับ แต่มันเริ่มมืดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะไม่มีไฟ ไม่มีแสงสว่างนะครับ ต้องรีบทำนะครับ คือโอ๊ตก็จะมีตัวเคยให้ทำคลิปนะครับ ที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ก็จะจบคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะนะครับ ปลูกกระบองเพชรในส่วนของการสาธิต สามารถดูใน EP ก่อนหน้านั้นได้นะครับ โอได้ทำการใช้แก้วนะครับ กาแฟที่เหลือจากการที่เราไปดื่มนะครับ มาจากข้างนอกก็เอามากลับมาบ้านนะครับ เช่นอย่างต่างนี้นะครับ แล้วก็ดินผสมทรายแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวต่างๆ เพื่อที่จะเพาะชำกระบองเพชรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่แบบว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีที่ว่างแล้วนะครับในการปลูกก็อาจจะต้องเอาไปไว้ด้านล่างบ้างนะครับ ที่เรือนเพาะชำข้างล่างนั้นนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ นอกหลังจากฟ้าหลังฝนแล้ว โอจะออกไปนะครับทำคอนเทนต์นะครับวัดวาอารามสถานที่ต่างๆนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับคอยติดตามชมและรับฟังรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ